สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม Line Play กันนะคะ คลิปที่แล้วก็ลงเกม I Love Coffee ไปใช่ไหมคะ ก็ อืม คลิปนะคะก็ลงทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะสำหรับวันศุกร์ก็จะลงเป็นคลิปนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไป square แล้วก็จะไป room party กันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ ไปดูก่อนว่ามีอะไรใหม่บ้างนะคะ อืม โอเค ยังไงก็เดี๋ยวไป room party กันเลยนะคะ แล้วก็จะสอนสูตรหมุนกาชาด้วยให้ได้สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็จะมาสอนสูตรกาชาผมด้วยวันนี้ โอเค สูตรนี้นะคะได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีประสบการณ์แล้วนะคะ เออ ตัวเก่าก็ชื่อแพรวาน่ารักเยิบเยิบเยิบนะคะเหมือนเดิม แต่ตัวเก่าก็เลิกเล่นไปแล้วเลยมาเล่นตัวใหม่นะคะ ตัวเก่าก็ขายสูตรแบบใจใจอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองสุ่มดูนะคะสักเอ่อหนึ่งอันนะคะสำหรับตัวกาชาว่าเราได้สิ่งที่อยากได้ไหม โอเค วันนี้มีเงินแค่พันกว่าเอง ก็จะมาหมุนสิ่งที่ง่ายๆ ลาย character หรือเปล่า อืม นี่ก็น่ารักดีนะคะ สมมติว่า เออ อยากได้เป็นตัวนี้ อืม ไม่ค่อยอยากได้นะลาย character โอเค ไม่เลือกมากแล้วนะคะ ก็ จะสุ่มเอาเลยแล้วกันนะว่าได้อะไรก็เอานั้นเลยนะคะ ไปเอาข้างบนดีกว่า เออ นี่ห้าร้อยเอง จะสุ่มแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ ล่าสุดดี ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีก่อนนะคะ อันนี้เป็นกาชาผม แล้วก็สามารถใช้เป็นกาชาที่อยากได้เหมือนกันนะคะ ก็เลือกสิ่งที่อยากได้เลย จะเลือกเป็นผมแล้วกันนะคะ คลิกพื้นหลัง คลิกสิ่งที่ไม่อยากได้ กดพื้นหลังค่ะ จากนั้นลองสุ่มดูนะคะว่าเราได้อะไร อาจจะได้ไม่ตรงนะคะ อาจได้ของตกแต่ง ไม่เป็นไรนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ โอเคเรื่องนี้นะคะ ก็ตามสูตรนั่นแหละค่ะ คลิกเข้าไป กดพื้นหลัง กดสิ่งที่อยากได้แล้วก็กดสิ่งที่ไม่อยากได้นะคะ แล้วก็สุ่มเลย เดี๋ยวเราจะให้ไปดูของแรกันนะคะ ในตู้เสื้อผ้า นี่อันนี้แรนะ อันนี้เป็นกาชาผมเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาจากสิ่งที่แรนะคะ ของแร เดี๋ยวเราจะไปสอนให้หมุนได้แบบนี้ด้วย วันหลังแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปสแควร์ สแควร์สุ่ม เป็นตกปลาแล้วกันนะคะเพราะว่าอยากจะสอนสูตรตกปลาหายากด้วยมีหลายสูตรเหลือเกินนะของพี่มีตั้งเจ็ดสูตรนะคะเออมีเยอะ ไปที่เกาะมหาสมบัติเลยค่ะ เลือกที่นั่งเลยถ้าเกิดว่าอยากจะได้ปลาดีๆนะคะแนะนำเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่มีประสบการณ์นะก็อย่าไปนั่งสามที่นั่งนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อที่นั่งพรีเมียร์นะคะที่นั่ง ทองก็ที่นั่งเงินนะให้เรานั่งแบบธรรมดาไปก่อนก็คือที่นั่งไม้นะคะแนะนำให้นั่งตรง ตรงนี้เลยแล้วกันอ้าวมีคนตกแล้วเหรอโอ้โหไวเหลือเกินนะตรงนี้แล้วกัน ใส่น้ำยาตกปลาด้วยนะคะ ถ้าอยากได้สิ่งที่ดีก็แนะนำให้ใช้ตัวน้ำให้ใช้ทั้งสามน้ำยานี้เลยนะคะ จะได้แบบปลาหายากมากๆเลย ใช้แล้วให้ออกไปก่อนนะคะ ให้ไปที่ร้านขายน้ำยาก่อน อืม ตรงนี้เลยนะคะร้านขายน้ำยา จะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ อ่าหนึ่งน้ำยานะคะก็จะใช้ได้สามสิบนาทีนะ ที่นั่งเต็มอ่ะเต็มมากเอาตรงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าได้จริงๆไหมนะคะสูตรนี้หลีกเลี่ยงขยะนะคะได้เยอะมาก เงียบเงียบสมาธิโอ้โห ไม่ได้ตั้งสติเลยเอาใหม่ จะมาไหมเนี่ยเจ้าปลา โอเคมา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 แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันเห็นไหมคะบอกแล้วว่าสูตรนี้ได้ปลาจริงๆเมื่อกี้เอ่อได้ปลาอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วกันนะคะ
ใช่ไหมกบเลย
โอเคนะคะก็ให้ดูดูไปก่อนโอเคปลามาอีกแล้วโอ้โห คือตกได้ตัวเดียวก็พอแล้วแหละเนาะอืมยังไงก็เดี๋ยวเราไปสแควร์อื่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานะคะ เมื่อกี้ได้ปลาอะไรหนู อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะลืมบอกว่าตัวตัวเก่าเนี่ย ลบทิ้งไปแล้วนะคะเปลี่ยนลายใหม่ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมา เล่นเกมกันดีกว่า คลิปกี่นาทีแล้วหกนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำคลิปก่อนใช่ไหมเอา drop drop แล้วกันนะ drop drop เลย อ่าในตอนของขวัญนะคะในเกม drop drop จะมีของ super rare แล้วก็ของ rare อยู่ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีทำให้ได้ super rare กันนะคะอันนี้เคยได้แล้ว super rare ได้สามครั้งแล้วนะคะ ในตัวก่อน แล้วก็มีวิธีด้วย คือให้เราเล่นไปตามนี้เลยนะคะแต่ว่าให้เล่นเล่นโทษทีเล่นเล่นไปสูงสูงเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีตอนเปิดของขวัญได้ไหม โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะตอนเปิดของขวัญเลยได้ไอเทมนี้นะคะก็ ของ rare ก็ต้องให้เราทำได้สักสามแสนกว่านะคะเดี๋ยวรอบหลังจะทำสามแสนกว่าให้ดูนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ คงต้องขอ ลาไปก่อนนะคะเจอกันในคลิปต่อไปในวันอังคารหน้าเหมือนเดิมนะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ